สวัสดีครับผมวันนี้เราจะใช้เครื่องมัลติมิเตอร์นะครับ ปรับมาตรงที่ย่านวัดสายไฟนะครับ ผมจะหา ขาของสวิตช์3ทางนะครับ ว่าขาไหนมันชนกันนะครับผม ถ้าขาไหนมันชนกันนี้เครื่องมัลติมิเตอร์ก็จะร้องเสียงดังตี๊ดนะครับผม แล้วเราก็จะนำไปใช้งานนะครับ หรือว่านำไปต่อใช้งานนั่นเองนะครับผม ระบบนี้เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ไฟ DC 12 โวลต์นะครับเพื่อนๆ ส่วนสวิตช์3ทางนี้ก็เป็นสวิตช์12 โวลต์เช่นกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ยินเสียง สายไฟมันชนกันใช่ไหมครับผม ผมลองมาปิดสวิตช์ดู ตอนที่เราปิดสวิตช์นะครับ เครื่องมัลติมิเตอร์ก็จะไม่ร้องนะครับ ก็แสดงว่า มีสายไฟเป็นขั้วบวกนะครับ2ขานะครับเพื่อนๆ ส่วนสวิตช์3ทางตัวนี้จะดูง่ายหน่อยนะครับ เขาก็จะระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับผมว่ามีขาสีเงิน2ขานะครับนี่ครับก็จะร้องนะครับ แสดงว่าตรงนี้เป็นไฟขั้วบวกนะครับ ส่วน ขาสีทองที่อยู่ริมสุดนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสายกาวนะครับ ตัวนี้ดูไม่ยากเลยนะครับแต่ว่าเพื่อความมั่นใจเราก็ใช้ เครื่องมัลติมิเตอร์นะครับ เพื่อมา นำมาตรวจเช็คนะครับผม ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โอเคครับ เรามา ต่อ ใช้งานกันเลยนะครับ ว่าสวิตช์3ทางระบบ 12 โวลต์เนี่ยต่อกันลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการต่อโดยใช้ปากคีบเส้นสีแดงนะครับขั้วบวกของแบตเตอรี่ เข้าขาแรก ของ สวิตช์3ทางนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ขั้วบวกของหลอด LED นะครับ เข้าตรงกลางนะครับ แล้วก็ใช้ปากคีบจากหลอด LED ต่อเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ หลอด LED ก็จะติดนะครับผม เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเราเปิดการใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเห็นขั้วนี้ไหมครับนี่ครับ สายบวก ทั้งคู่เลยนะครับผม หลอด LED ก็เป็นไฟบวกนะครับ จากแบตเตอรี่ก็เป็นไฟบวกนะครับ มาต่อเข้ากับสวิตช์3ทางนะครับ ที่เรา ใช้เครื่องมัลติมิเตอร์ จิ้มดูแล้วนะครับ แล้วมันมีเสียงร้องนั่นเองนะครับผมนี่ครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้อีกสายไฟอีกสายเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาต่อให้ครบวงจรนะครับ เส้นนี้นี่ผมจะต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับผม ก็จะนำมาต่อเข้ากับสวิตช์3ทาง ที่เป็น ขาสีทองนะครับ ตัวนี้จะดูง่ายมากนะครับ ขาสีทองนี้เป็นขั้วลบนะครับเพื่อนๆปึ๊บ แล้วผมจะลองเปิดสวิตช์ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
Three, two,
สวิตช์3ทางนี้เป็นอย่างไร
one.
โอเคนะครับ หลอด LED ด้านในของสวิตช์3ทางนะครับ ก็จะทำงานนะครับ ก็จะสว่าง บ่งบอกถึงสถานะการเปิดใช้งานนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมจะนำไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ถ้าเราไม่มีอะไรเช็ค ขาสวิตช์3ทางนะครับ เพื่อนๆ ก็ใช้เครื่องมัลติมิเตอร์นะครับ เช็ค แบบข้างต้นที่ผมเช็คให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเช็คกันแบบไหนนะครับ อันนี้ผมก็นำมาฝากให้เพื่อนๆนำไปต่อยอดนะครับ ครับคลิปนี้ สำหรับการต่อสวิตช์3ทางนะครับผมก็ ฝากไว้ให้เพื่อนๆชมเพียงเท่านี้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม